นาเหมืองน้อยงัวบ่ค่อยหลายพี่น้อง งัวอยากขาดตลาดแต่ว่าก็ยังมีอยู่ งัวบ่ค่อยหลายปานใด แต่เวียดนามก็ได้ซื้องัวน้อยเด้พี่น้องเห็นบ่นี่ ห้อยเวียดนามเพิ่นมาซื้อแต่รับซื้ออยู่ทางอัน ตลาดบ้านนาเหมืองน้อยพี่น้องแต่เก่าเคยซื้อบักใส่ใหญ่ๆบิ๊กๆแต่เดี๋ยวนี้ก็ได้ซื้อใส่น้อยแล้วพี่น้อง ลดน้อยลงละ บ่ได้ซื้อใหญ่คือแต่เก่าเด้เพราะว่างัวใหญ่มันเบิด เพิ่นก็เอางัวน้อยๆรุ่นนี้พี่น้อง ตัวละหมื่นกว่านี่ 12,000 13,000 หมื่นต้นๆนี่พี่น้องเห็นบ่ งัวเถิกหน่อย หอยเวียดนามก็หันมาเล่นงัวน้อยแล้วพี่น้องเพราะว่างัวใหญ่มัน ก็อยากเบิดล่ะตลาดก็ งัวก็น้อยลงคนก็เซาเลี้ยงไปหลายแล้วพี่น้อง เขาเจ้าลุบเขาเจ้าเลี้ยงงัวเขาเจ้าลุบเขาเจ้าก็เลยเซาเลี้ยงงัวหันหนีไปเฮ็ดแนวอื่น หาเลี้ยงไก่เลี้ยงกาไปเพราะว่าเลี้ยงงัวยามใดมีแต่ลุบก็ลุบ เขาเจ้าก็จะเลิกเลี้ยงหลายเลยได้ขายถิ่มหมดละ พุ่นละคนเลิกเลี้ยงคักๆพุ่นละราคามันยังสิขึ้นงัวนะแต่ว่าช่วงนี้ราคาก็ยังถูกอยู่
เอากว่า11โอ้ยซื้อกายแล้วลุง
11เลยบ่ติ
เอาซื้อเรา โอ้มือที่สองแล้ว
งัวเหล่ ให้ห้อยให้11ว่าซั่น
ถามเสียนัดคนเด้อ
อยากได้จักบาทละนัดราคามันน่ะ
15,500ครับ
โอ้15,500นี่เนาะนี่พี่น้อง
ตัวไหนเส้นน่ะบ่ได้ขายดอกได้จับเสียก
ก็ให้11ได้จับได้เสียกติ แต่ว่า15,500นั่นได้เนาะ นี่พี่น้องเป็นงัวเหล่ใหญ่อยู่ดิ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
082 ครับ
082
104
104
2350 ครับ
2350เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจละโทรเข้ามาเลยพี่น้อง เป็นงัวเหล่ดิ ใหญ่อยู่โอ้15ก็ได้พี่น้อง15,500ราคายังติดต่อได้อีกอยู่ ท้องพร้อมบ่ เพิ่นว่ามันมีท้องเนาะ
ยับลงมามึงยับขึ้นไปมันก็ได้ ขาย7,000ละลุง
ก็จะขาย7,000เขาให้6,000แล้ว
ไปถอยสาม
เพิ่นจะขาย7,000
ถอยบ่ได้ แน่ม่อนบอกว่าอยากซื้อได้ ว่ามันกัดขึ้นกับเฮาเนี่ยเฮาก็เอาไป
สายันแม่ม่านเท่าไหร่ราคามัน ท้องใหญ่เลยเนาะ จักบาทอะราคาเพิ่นนี่ โอ้บ่ฮอดหมื่นติ เพิ่นว่า ฮะ บ่นึกว่าบ่7,000ซื่อๆบ่แม่นเนาะ
แม่ลูก17,500นั่นนะท่านวิมลนะ
ครับผม 17,500อันนี้เท่าไหร่ก่อนนี่ ราคามันไหม โอ้17,500ราคาม่านได้8 เดือนแล้ว ม่าน8 เดือนแล้วพี่น้องได้ลูกตัวเหรอฮะ
ลูกที่สองในท้อง
ลูกสองในท้องราคา17,500เนาะ อันนี้ก็ม่าน8 เดือนคือกัน แต่ว่าตัวนี้สูงแห้งเลยเนาะตัวนี้สูงเนาะ เท่าใดนี่ราคานี่
ตัวนี้เปิดไปเศร้า
โอ้20,000
ครับ
แต่ว่ามันหันได้ลูกแล้วไปนี่
ตัวนี้แม่สาวครับแม่สาว
สาวบ่นี่
แม่นแม่น
โอ้เพิ่นว่าม่านเด้พี่น้อง ประกันท้องให้เพิ่นบ่ล่ะนี่
ประกันให้เบิดทุกตัวเลย
ประกันท้องบ่ทุกตัวเนาะ ตัวนี้21 20,000ตัวนั้น17,500แต่ว่าตัวนี้สูงกว่า นี่พี่น้องอันควายนะของไผนั่นควาย บ่แม่นเนาะอันแม่น้อยๆนั่นเด้
ของไผก็บ่รู้
ของเฮามีสองตัว
มีสองตัว
โอ้ยสายันมีสองตัวพี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
เบอร์ 087
087
860
860
7727
7727เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยง
ได้ม่านครับ
แม่ม่านพี่น้องเพิ่นว่าโทรเข้ามาเลยประกันท้องเอาเถอะขาวตัวนี้ไหม เพิ่นว่าราคา16%เพิ่นแต่ว่างามอยู่นี่ว่าคอคาก็ดีอยู่16เพิ่นว่า แต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่า เขาเจ้าซื้อแล้วซื้อไปใส่งาน ซื้อเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าเขาเจ้าซื้อกันเรียบร้อยแล้วไปใส่งานศพจักบาทละสองตัว
37,000ครับ
โอ้ราคา37,000ตินี่
36,000ก็ได้
หึ ลดเลยเนาะ36,000ลดให้36,000สองตัว
สองตัวครับ
ถ้าเป็นตัวเด้อบาทนี่
ถ้าเป็นตัวตัวนี้17,500ตัวนี้18,500
โอ้18,500 17,500เป็นตัวนี่แพงบ่
เป็นตัวจักแล้วล่ะมันบวกกันเป็นตัวนั่นแหละถือกระซ้ำเก่าตัว
ฮะ บ่
มันถือ
บ่
แพงจังได๋
โอ้เป็นตัวถือกว่าเพิ่นว่า
ตัวใดเลือกเอา
นักรถเนาะ
ครับ
ราคานี่ยังต่อได้อีกอยู่
ต่อได้ครับ
ส่งบ่ส่งเลยเนาะ
ส่งฟรีคือเก่าครับ
ส่ง100 เมตรคือเอาน่ะ
ครับ100 เมตรคือเก่าล่ะ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
061ครับ
061
051ครับ
051
0907ครับ
0907เด้อพี่น้องเด้อสำหรับงัวงามงัวเลี้ยงเด้อพี่น้อง
ที่100 เมตร
ที่100 เมตรเพิ่นว่า ราคานี่ยังติดต่อได้อีกอยู่ <laughs> แต่ส่วง
นี่ก็แม่นนะครับนี่
ฮะ ตัวแม่หรือผู้เหรอ
ตัวแม่ครับ
โอ้นี่ก็แม่เนาะจักบาทนี่แม่นี่
ท้องได้9 เดือนแล้ว
จักบาทนี่
11,500ครับ
โอ้11,000แล้วเพิ่นว่า11,000กับ500
ขายครับ
11,500ว่าซั่น โอ้แต่หูยาวจังหน่อยเนาะ
ท้องได้8 เดือนได้นี่นะลูกบักอันนั้นนี่แหละนี่
ฮะ
จังโก้
ลูกบักจังโก้ติ
จังโก้ต้นมันหนาว
เพิ่นว่าบ่ไก่ส่งได้เด้ว่าซั่น เป็นแม่ลูก โอ้ลูกก็จอยจังหน่อยแม่ <laughs> จอยมาแม่ลูกจอย
ลูกนี่ครับเนี่ย
โอ้นั่นลูกมันเนาะ
18,500ครับเนี่ย
18,500บ่ฮอด20,000
18
18,500เนาะราคาห้อง งัวถูกพี่น้อง
18,500เลยครับ
18,500แม่สูง140พุ่นเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแม่น่ะสูง140
โทรมาอย่าโทรสายไรครับ
อย่าเผาโซ่สายเนาะ
บ่แล้วบ่แล้วจนได้เที่ยงกับโทรมาว่า
เนาะ
เจ้าลงให้กันได้เนาะ
เฝ้าโทรเนาะเบอร์ติดต่อครับเบอร์ได้ล่ะบัด
084ครับ
084
789
789
8516ครับ
8516เนาะ
เออ
18,500เนาะ
ห้อยยุ้ยครับ
ห้อยยุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ เฝ้าโทรมาเพิ่นว่าอย่าเฝ้าโทรสายหลายมันสิบ่ทันว่าซั่น ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลย18,500พี่น้องราคา
50 กิโลส่งฟรี
50 โลนี่ส่งให้ฟรีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า เวียดนามบ่ได้ซื้อใส่ใหญ่เพราะว่าใส่ใหญ่มันเบิดแล้วพี่น้อง ออเดอร์เขาใส่น้อยๆเลยบาดนี้งัวรุ่นน้อยก็เอาเวียดนาม มันเบิดงัวแล้วเด้เห็นบ่ นี่ เขาเจ้าซื้อมาเตรียมล่อส่งออกประเทศนอกพี่น้องเวียดนาม อยู่นี่ก็สิเป็น10 กว่าตัวนี่ล่ะ เห็นบ่งัวคอกงัวใหญ่2-3 ตัวนึง อันนี้งัวน้อยใส่นี่เขาเจ้าซื้อเขาเจ้ารับเขารับซื้องัวใส่น้อยแล้ว ผู้ใดมีงัวน้อยๆแบบนั้นมาขายให้เวียดนามด้วยนี่พี่น้อง เขาเจ้าก็ซื้อซ้ำกับราคาคนไทยนี่แหละ แต่ว่าเป็นงัวใส่น้อยบาดนี้บ่แม่นใส่ใหญ่คือแต่เก่า แต่เก่าเขาเจ้าเล่นใส่ใหญ่ๆบาดนี้มันเบิดแล้วงัวเบิดแล้ว เหลือแต่งัวใส่นี่เขาเอาใส่นี่ก็เอาคือเก่าพี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ เวียดนาม มารับซื้ออยู่ทางตลาดบ้านนาเหมืองน้อยพี่น้อง ผู้ใดมีงัวก็เขามาขายเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ งัวใหญ่มันก็ขาดมันก็เบิดลงก็เหลือบ่หลายนี่พี่น้องนี่งัวใส่ใหญ่นี่ งัวใหญ่ก็มีจักโตมี5-6 โตนึง แต่ว่าใส่น้อยผัดหลายเขาเจ้าก็ซื้อเอาใส่น้อยแล้วมาไว้ เขาเจ้าเปลี่ยนการซื้อแล้วเพราะว่าซื้องัวใหญ่มันบ่ได้ก็เลยซื้องัวน้อย 30,000แล้ว เพิ่นว่า 55,000ว่าซั่น หางลากดิน มันสูง170พุ่นบ่ โอ้ใหญ่พี่น้องใหญ่เบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ เฮ็ดพอพันธุ์ได้เด้อนี่เนาะ 55,000เนาะราคาเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าเอิ้นไปซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหางมาโลดลากดิน ราคา 55,000ราคาต่อรองได้เนาะ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
092
092
945
945
0282ครับ
02บ่82
0282
0282เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหางมาโลด หางลากขี้ดินพี่น้อง 55,000ราคาห้องราคาอยากซื้อๆพี่น้อง ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ เป็นพอพันธุ์ได้พี่น้องงัวยังบ่ได้แก่เด้นี่ 55,000พี่น้องเพิ่งรวด ออกใหญ่ แม่ลูกนี่25บ่ติ
แล้วงัวมาขายแล้วล่ะ
ดำ
ลุกขายแล้วก็ลุกดอก
เพิ่นว่า 25,000 ว่าซั่น
แล้วลุกพัน
งัวเขาหกตัว
งัวมัน
บ้านนี้เจ้าของตัดยาง
ตกน้ำเลี้ยงเนาะ นี่บ่
30 ไร่
มันได้ลูกจักตัวล่ะ ลูกแรกมันบ่นี่ งัวลูกแรกพี่น้อง เขาเจ้ามีงัวหลายมันเลยจ่อย แล้วงัว
ตัดยางพร้อมบ้าน
บ่ ต้องตัดยาง
เที่ยสิเมียฮอดงัวเที่ยง
บ่มีเวลาเกี่ยวหญ้าให้งัว งัวเลยจ่อย
ขังไว้ในคอก
ราคา 25 นี่ต่อได้เนาะ อันโคมนั่นเด้บัดนี้
ของเขาเจ้าดอก
โอ้ เฮาโคมเดียวนี่เนาะ ของห้อยยงมีโคมเดียวด้วยพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเบอร์
088
088 44
73644
73644 พี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลยนี่ เป็นแม่ลูก แวะมื้อวานอีกเด้อนั่นน่ะ เออ แวะมื้อวานน่ะมันได้การอยู่เด้ ของห้อยเวียดนั่นน่ะ ถามเพิ่นเบิ่งเลย ถามอุ้งเนียบมัน เขาเจ้าซื้อกันจักบาทตะเนียบ
พี่ตุ่ม
นี่พี่น้อง จักบาทละซ้ำนี่ ฮะ เพิ่นซื้อจักบาทละนี่ เพิ่นซื้อจักบาทละ
20,000
20,000 เที่ยงๆ นี่บ่
23,000
โอ้ 23,000
โอ้ ขามันก็มีเนาะ
เนาะ 23,000 พี่น้อง งัวใหญ่ 23,000 มันๆ นี่เนาะ นี่พี่น้อง เวียดเพิ่นซื้อมาไว้นี่ งัวใส่ใหญ่ 23,000 มันมักจังซี่ล่ะ มักอ้วนๆ มักแบบมันๆ นี่ล่ะ ก็มีงัวอยู่บ่ฮอด 30 ตัวพี่น้อง เช้านี่มา มันหนาวเขาเจ้าก็บ่อยากเอางัวเข้ามา กับตลาดมันน้อยแน่ ใกล้ปีใหม่แน่ ลางคนก็อยากพักผ่อน ก็บ่อยากเอางัวเข้ามา งัวมันก็เลยน้อยลงพี่น้อง
ฝนไหม คือฝนนั่นล่ะ คือเจ้าของมันนั่นล่ะ
งัวเหล่แล้วไปเอาแต่ไสล่ะ ตัวงัวเหล่ งัวสิเหล่พี่น้อง
จอดรถนอนเผยอาปากก็ว่าบาดนี้ไม่เห็นเจ้าของ
งัวเหล่ใหญ่ ฮอด 20,000 แล้วไปแล้วนี่
สองปลายครับ
สองปลายแล้วเนาะ ปลายจักบาทเหรอ
ปลาย 9,000 ครับ
โอ้ 29,000 ราคา 29,000 ให้ห้อยรอดสอง <laughs> เขาให้รอดสอง 29 มันมีลูกบ่นั่น โอ้ มันเนาะ งัวเนื้อพี่น้อง ตีเนื้อเลย ราคา 29,000
ซื้อมาแพง
งัวเล่พี่น้อง
สิได้ลูกแล้ว
ม่านได้ 8 เดือนแล้ว
8 เดือนแล้ว ปีใหม่ได้นมลงอ่ะ
นี่พี่น้อง เพิ่นว่านมลงแล้ว บ่เกินปีใหม่นี่เนาะ หรือหลังปีใหม่เนาะ
หลังปีใหม่จักหน่อยนี่ละ
หลังปีใหม่จักหน่อย
ประมาณเดือนหนึ่งนี่ได้ละ
ม่านประกันท้อง จักบาทอะราคามัน
21,000
ตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวละม่านเนาะ
โอ้ มันม่าน มันมีลูกครับ
KF68 แต่ใบผสมแล้ว
โอ้ อยู่ด้วย
ไฟใหม่ผู้เฒ่า
ในท้องนั่น KF68
KF68
ใบผัดมาใหม่บาดนี่ ไฟใหม่
ผู้เฒ่า
นี่พี่น้องเพิ่นว่าประกันท้องให้
ไฟใหม่
20,000 เท่าไหร่
21,000
21,000 ราคาฮ้อง
หลาย เออ
ต่อรองเอาของอ่อนใหญ่ฤทธิ์ เบอร์ติดต่อเบอร์
064
064
301
301
4167
4167 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจ ฟ้าวโทรมาดิ